ต้องทะเลาะกันไม่ต้องมาเฟซหากันอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ
กดยัง กดยัง
อ่ะอ่านแล้ว
เมื่อกี้มึงบอกกูว่ามึงจะต่างคนต่างอยู่ถูกไหม
ไม่ได้บอก
อ้าว
อ่า
เมื่อกี้พูด
อ่า
มึงจะดิสกูใช่ไหมถ้าบอกไม่ได้บอก
ไม่รู้
อ่า หน้าแบบนี้เขาดูออก
ครับผม
สายเขาดูออก
ครับผมมา
เอาอย่างนี้ เมื่อกี้มึงบอกมึงจะเอาไงกู มึงต้องการให้กูทำยังไงพูดมา ต้องการอะไรจากกูบอกมาสิ
ไม่ได้ต้องการไม่มีอะไรที่ต้องการอยู่แล้ว
ไม่มีแล้วต้อง
มึงมาโรงเรียนกูมึงต้องการอะไรแค่นี้กูถามแค่นี้
ก็กูต้องการให้หยุดความคิดที่มึงกำลังจะทำอยู่เพราะมันกระทบความเสียหายกับกูและกูกำลังจะพากูกำลังจะเริ่มชีวิตใหม่
รอใจเย็น
กูมีสิทธิ์เลือกเพื่อนกูมีสิทธิ์เลือกทุกอย่างแต่มึงกำลังจะดับชีวิตกูด้วย
กูก็มีสิทธิ์
มึงก็มีสิทธิ์แต่สิทธิ์ที่มึงทำอ่ะ มึงกำลังทำเพลงด่ากูถูกปะ
แล้วมึงก็เสียสิ่งนั้นไปแล้วไงตอนเนี้ย มึงไม่มีใครมึงไม่เหลือใครแล้วนะถ้ามึง
ก็มีแต่พวกวงก้า
แล้วพวกนั้นมันจะไม่เหลือถ้าเกิด กูเข้าไปยุ่ง
กูมาคุยดีๆนะเว้ย
กูก็คุยดีๆ
อันนี้ดีแล้ว
อันนี้มัน
แต่ตอนเนี้ยเอารอแม่กูไหม
รอ
หรอ
พี่หยุดอ่ะขนมขึ้นแม่ขอประชุม